Check this.
ถ้าเห็นรอยดำที่ซอกฟัน อาจเกิดจากฟันผุ หินปูน หรือคราบอาหาร ส่วนใหญ่เกิดจากการไม่ใช้ไหมขัดฟันบริเวณซอกฟัน ทำให้คราบอาหารหรือเศษอาหารที่เราทาน ติดบริเวณซอกฟันเป็นเวลานาน แนะนำให้ไปหาหมอฟันเพื่อตรวจเช็คว่าเป็นหินปูนหรือฟันผุ ถ้าเกิดจากหินปูน ขูดหินปูนออกก็จะกลับมาเป็นปกติ ถ้าเป็นฟันผุก็ควรอุดฟันให้เรียบร้อยค่ะ เพราะถ้าปล่อยไว้นานเข้า ฟันที่ผุอาจใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น จนทะลุโพรงประสาทฟัน อาจจะอุดฟันอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ยกตัวอย่างในกรณีนี้ ก็ฟันผุทะลุโพรงประสาทฟัน จึงต้องรักษารากฟันก่อน ถึงจะอุดฟันได้ค่ะ สรุปก็คือเมื่อสังเกตว่าเรามีฟันผุ ควรรีบไปหาหมอฟันเพื่ออุดฟัน เพื่อที่จะได้รักษาเนื้อฟันดีๆของเรา และเป็นการป้องกันไม่ให้ฟันผุลุกลามมากกว่านี้นะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ